แกงหน้าเลย
ระวังระวังระวังเดี๋ยวช่วยกันเอง
โอเคแล้วโอเคโอเคตามมาเลยตามมาเราเราฟังหน้าตามหลังเลยโอเค โอเคเรา
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสงขลาพร้อมชุดสืบสวนสภ.ทุ่งลุงสะกดรอยตามรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเรนเจอร์สีขาวหลังสายข่าวแจ้งว่าลักลอบขนแรงงานเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายไปส่งที่ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เมื่อใกล้ถึงที่หมายจึงเรียกตรวจพบชาวเมียนมาสองคนอยู่ในรถมีหนังสือเดินทางแต่ไม่มีตราประทับเข้ามาในราชอาณาจักรไทย จากนั้นไปค้นห้องเช่าสามห้องพบนายเอเตียนซออายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติเมียนมาคนเฝ้าห้องเช่าและในห้องเช่าพบชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองอีก ยี่สิบเอ็ด คน เงียบหายไปนานนะครับสำหรับขบวนการลักลอบขนแรงงานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายข้ามชาตินะครับล่าสุดวันนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลานะครับสกัดจับรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเรนเจอร์สีขาวคันนี้ได้นะครับแล้วก็ติดตามไปจับกุมแรงงานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้จำนวน ยี่สิบห้า คนซึ่งไปพักอาศัยอยู่ในบ้านเช่าแห่งหนึ่งชานเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับและขณะนี้เร่งขยายผลไปสู่ขบวนการของผู้ที่นำแรงงานกลุ่มนี้เข้ามาในประเทศไทยและเตรียมที่จะส่งแรงงานกลุ่มนี้ข้ามจากประเทศไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับ หนึ่งในแรงงานเมียนมาบอกว่าต้องจ่ายค่าเดินทางให้นายหน้าคนละหกล้านจาร์ดหรือ เก้าหมื่น บาทเศษแลกกลับไปทำงานที่มาเลเซียเพื่อหนีถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารสู้รบกับชนกลุ่มน้อย
เขาเคยเคยทำงานที่สี่ปีครับอยู่ที่มาเลเซีย อุตสาหกรรมผลิต รถยนต์ แล้วก็เขาก็เลยกลับบ้านไปแล้วอันดับแรกเนี่ยเขาป้าไม่เนี่ยทำงานก่อสร้างเขาบอกว่ามีทายาทที่ทำงานที่นู่นแล้ว ทายาทเป็นพี่น้องแล้วก็เป็นเพื่อนก็ทำงานที่มาเลเซียแล้วแล้วเขาก็เลยทายาทก็เลยเรียกมาเขาก็เลยที่บ้านก็เลยอันดับแรกไม่สงบ ก็เลยกลับไปทำงานที่ มาเลเซีย
แต่ก็น่ากังวลหากนายหน้าทิ้งไว้กลางทางบางคนก็จะถูกส่งลงเรือประมงไปค้าแรงงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง ส่วนคนขับรถกระบะชายอายุ เจ็ดสิบ ปีชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานียอมรับมีพรรคพวกคนขับรถทัวร์ส่งงานมาให้แลกค่าจ้างคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เขามากับรถทัวร์แล้วเขามาลงตั้งไว้ที่ศาลา
แล้วใครที่ติดต่อลุงให้ไป
ก็ นายหน้าก็ติดต่อกับรถทัวร์ แล้วก็เขาคุยกับรถทัวร์ว่าให้ลงตั้งไว้ตรงนั้นเดี๋ยวก็ มีรถไปรับไปถึงผมก็ขอดูก็มีจริงแหละแต่ผมไม่รู้เพราะพาสปอร์ตนั้นมัน อะไรก็เรียกยังไงอ่ะ เออไม่รู้ว่าของ <laughs> ใช่ไหมแต่
หลังสอบสวนตำรวจแจ้งข้อหานายวิชาญคนขับรถกระบะกับนายเอเตียนซอฐานร่วมกันให้ที่พักพิงซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือด้วยประการใดๆให้คนต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาผิดกฎหมายส่วนแรงงานเมียนมา ยี่สิบสาม คนแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต เฉลิมพลอินทกรถ่ายภาพ เตชวัฒน์สุขรักประเด็นเด็ดเจ็ดสีรายงาน